งานมากเกินไปหรือไปสนใจอยู่กับเรื่องอื่นมากเกินไปเนี่ย ใจเรามันก็ไปอยู่กับงานนั่นนะ
ครับ ต้องต้องขอบพระคุณคำ ในไลน์ที่พระอาจารย์บอกนะครับโอ้จะได้
เจริญพร
ทำให้ ในชีวิตบั้นปลายอะครับ
อ๋อ
ต้องเร่ง
เจริญพร
ทานศีลภาวนาแล้วที่เร่งอันนี้เร่งภาวนาครับ
อืม
ครับ
อายุไขของเราก็ ใกล้เข้ามาแล้ว
ครับ
เอ่อ ปัจจุบันเนี่ย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าปี
เจ็ดสิบเท่าไหร่นะ
ตอนนี้แปดสิบเอ็ดครับ
โอ้ยแปดสิบเอ็ดแล้วเลย
เลยอายุไขแล้ว
โอ้เลยอายุขัยจริงๆด้วย
เลยแล้ว
โอ้
อายุไขเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า
ได้ได้กำไรมาห้าปีแล้ว
เกินผ่อน
ครับ
ไม่งั้นเลยตรงนี้ไปนี่ต้อง ต้องว่างแล้ว ไม่ควรจะไปอยู่กับเรื่องอื่นแล้ว พอจากโลกนี้ไปมันก็ไม่แน่นอนใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ตอนวาระสุดท้ายใช่ไหมครับ
เกินผ่อน
ครับ
ที่เราอยู่ว่างๆเนี่ยมัน ถ้าอยู่ไม่เป็นมันก็จะน่าเบื่อ เนาะ
ครับ
ถ้าอยู่ไม่เป็นมันจะน่าเบื่อแต่ถ้าเราอยู่เป็นแล้วเนี่ยมัน มันอยู่ได้ อยู่ว่างๆอยู่กับตัวนะ มันก็จะเห็น เห็นความรู้สึกของตัวเอง
ครับ
เคยเข้าใจว่า จิตหรือความรู้สึกเรานี่เป็นนามไหม
เดี๋ยว พระอาจารย์ซ้ำอีกครั้งครับ ผมฟังไม่ทัน
ใจที่มันลอยไปที่มันคิดไปเผลอไปรู้ตัวขึ้นมาเนี่ย เคยเห็นว่ามันไม่ใช่เราไหม
ยังยังสักยัง
อ๋อ
ว่ายังยังเห็นว่าเป็นเราอยู่ครับอาจารย์ครับ ครับ
แต่ว่าเห็นใช่ไหมเห็น เห็นความรู้สึกเห็นใจที่เป็นแบบเนี้ย
ครับยัง ยังไม่ มันนั่นทีไรก็ยัง แต่ไม่ได้นึกว่าเป็นเราไม่เป็นเราแต่ยังไม่ไม่รู้สึกว่ามันไม่ใช่เราสักทีครับอาจารย์
รู้สึกว่ามันเป็นเราอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ มันต้องเพิ่มวันเวลาให้มัน ยาววันขึ้น เพิ่มวันที่เราอยู่ว่างๆเนี่ยนานๆวันขึ้น มันก็จะมีกำลังคมขึ้น
ครับ
ลากไปให้ถึงเดือน เป็นเดือนดูสิ
ครับ จะหาโอกาสครับ
เออเดินผ่าน เออชีวิตที่ผ่านมาเราแล้ว ผ่านอะไรมาเยอะได้อะไรมาเยอะแล้วล่ะ เอาลองอยู่ ว่างๆให้ ประสบการณ์ด้านนี้ดูสิ ถ้าเวลานานวันขึ้นเนี่ยเข้าใจเลยโยมจรัญเนี่ย
ครับ
จะเข้าใจจะเข้าใจ
ครับ
เออมันจะคมขึ้น
สมมุติว่า
เอินป่อน
สมมติ จะมาอยู่ที่นี่ซึ่งเป็นสถานที่ อาหารอะไรก็สัปปายะมันก็ดีแต่
เอินป่อน
แต่ถ้า เห็นได้ทราบข่าวว่าพระอาจารย์จะไป ธุดงค์หรือไปไปอยู่ที่อื่นอะไร
อ๋อ <laughs> เอินป่อน
แล้ว แต่ ก็มีสถานที่มีอะไรของ แต่ ถ้าสงสัยอะไรก็ ถามพระอาจารย์ได้ไหม
ใช่ใช่
ครับ
ทำได้ ก็สลับไปที่โน่นบ้างที่นี่บ้าง
ครับ ครับผมคิดว่าสถานที่นี้ สะดวกกับผมมากครับเพราะ
อ๋อเชิญพ
ลูกหลานมารับมาส่งได้
อืมอืม
ครับ แล้วก็ สถานที่ โดยเพราะ ผู้ดูแลใจดีครับอาจารย์กบ
อืม
คุณลุงปฏิบัตินานยังคะ นานแล้วยัง
ก็ไอ้จริงนานแล้วแต่มันมันนานนาน นานนานๆก็มานานๆมาต่อ
นานมาต่อ ไม่ใช่ แล้วที่บ้านคุณลุงได้ปฏิบัติป่ะคะ ได้ได้ได้แบบเดียวกัน
อ๋อ ส่วน ส่วนใหญ่ คืออยู่ประจำงี้ไม่แต่แต่ก็อยู่ไปเรื่อยๆก็จะรู้รู้สึกตัวมันดีขึ้นกับเมื่อก่อนเยอะหลังจากไปข้างหลังนะครับ
อืม เดินผ่อน ไอ้ตรงคำว่ารู้สึกตัวนั่นแหละ
คือบางทีมันเผลอไปอย่างสมมติว่าเดินพอขึ้นบันไดปุ๊บอ๋อ
โอ้นั่นแหละนั่นแหละ
หรือ หรือบางทีได้กลิ่นอะไรอ๋อทำให้อะไรก็ทำ
เดินผ่อน
ที่มันเผลอๆอยู่มันก็จะไวขึ้น
อ๋อ
รู้สึกตัวได้ได้เร็วขึ้น
นั่นนั่นแหละรู้นั่นแหละ เรียกว่ารู้แบบนั้นแหละ
ครับ
พอบ่อยๆบ่อยๆขึ้นเนี่ย ความเข้าใจลึกๆมันจะมีมากขึ้นว่า มันเป็นธรรมชาติของมัน จะบอกว่ามันเป็นตัวเป็นตนของเรา มันจะเริ่มคลายออก
ครับ
ต่อจากตรงนี้แหละ ความรู้สึกว่าเป็นเราเป็นตัวตนของเราเนี่ยมันจะคลายออกมันมันจะคลายออกอย่างเงี้ย เมื่อก่อนมัน มันยึดยึดไว้อย่างเงี้ย
อ่า
พอรู้บ่อยๆเข้ามันจะคลายของมันออกอย่างเงี้ย <coughs> มันจะรู้สึกขึ้นมาเอง รู้สึกขึ้นมาเองว่า จิตก็เป็นจิต ความรู้สึกเนี่ยมัน เผลอมันก็เผลอ เป็นอีกอย่างหนึ่ง มีสติรู้ตัว ก็เป็นอีกธรรมชาติอย่างหนึ่ง เนี่ยมันจะกระจายแยกออกไปอย่างเนี้ย ความรู้สึกที่รู้ตัวเนี่ยกับร่างกาย ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ปัญญา ปัญญาก็จะเข้าใจอย่างนี้ขึ้นมา แต่มันต้องอาศัย อาศัยวิเวกช่วยนะ วิเวกก็คือว่าง ความสงบนั่นแหละ มันมันได้ฐานมาจากความสงบด้วย ฐานสมาธิ ความเห็นผิดว่าเป็นตัวเป็นตน มันจึงจะ คลายออก ที่ถูกไอ้ตะกี้เล่ามาแล้วก็ถูกอยู่เหมือนกันนะที่รู้ตัวขึ้นมานั่นนะ มีสติรู้ตัวขึ้นมานั่นนะ อยู่ที่บ้านก็มีใช่ไหม
ครับ บ่อยขึ้นครับ
บ่อยขึ้น ถูกแล้วล่ะเป็นแบบนั้นนะถูกแล้ว ทีนี้เราก็จำได้ มันจะเกิดแบบนี้บ่อยๆ
เมื่อเมื่อปีที่แล้วไปวิ่งวิ่งแข่งร้อยเมตรครับรู้สึกว่ามันมันเห็นตัวเองกำลังวิ่ง
อืม เชิญก่อน <laughs> อ่า หรือว่าเรา
มันรู้สึกตัวว่ากำลังวิ่ง ในทำนองอย่างนั้นนะครับ
เชิญก่อน หรือเรากำลังออกกำลังกายอยู่คนเดียวของเรา ทุกวันทุกวันนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็รู้แบบนี้ขึ้นมา รู้กายนะ
ครับ
รู้กายกำลังนั่งกำลัง เดิน ทำนั่นทำนี่อยู่ ก็เป็นสติตัวรู้อย่างนี้เหมือนกันที่พูดมาตะกี้เนี่ยรู้ตัวขึ้นมา
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ย <coughs> งูน่ะ งูน่ะเวลามันจะออกออกคาบหรือลอกคาบอะ เรามองไม่เห็นใช่ไหมว่าคาบงูใช่ไหม
ครับ
แต่เวลามันลอกคราบเนี่ยมัน เห็นไหมว่ามันเป็นคราบก็อย่างหนึ่ง
ครับเห็นครับ
เออ ตัวงูก็อย่างหนึ่ง คราบของมันก็อย่างหนึ่ง เออมันลอกออกมาแบบนั้นนะ
ครับ ครับ
ลอกความรู้สึกว่าเป็นเราออกไป
อืม
เออ มันจะเบาโหวง มันจะโหวงไปเลย มันมาจากตรงนี้แหละตรงสตินี่แหละ สติรู้ตัว เห็นไหมพอรู้ตัวขึ้นมาเนี่ยมันจะโหวงขึ้นมาเลยใช่ไหม
ครับ
เออจากหลงลืมเนี่ยมา รู้ขึ้นมาเนี่ยมัน มันสว่าง แจ่มกระจ่างขึ้นมา รู้ขึ้นมามันก็ เห็นร่างกาย สะดวกนะ ร่างกายมันใหญ่มันชัด เหมือนที่ว่าเลยเห็นร่างกายกำลังออกกำลังกายใช่ไหม เห็นร่างกายกำลังทำนั่นทำนี่อยู่
ครับ แต่แต่ตอนที่วิ่งนะมัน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 เห็นชัดมันรู้ชัดเลยเออมันดูแค่แค่มันเห็นตัวกำลัง
อ๋อ
นั่นอยู่
เจริญพร
ครับจะหาโอกาสอย่างที่พระอาจารย์บอกอยู่สักเป็นเดือนสักเดือนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ หาโอกาส
ส่วนใหญ่ที่ว่ามัน มักจะมีนัดกับหมอตอนนี้ต้องเลื่อนหมอ
ส่วนมากหมออยู่ที่ไหน
หมอ ที่พิษโลกมั่งที่กรุงเทพมั่งแต่ตอนนี้ก็ พยายาม
อืม
พยายามที่จะ
ให้ <coughs> งานอื่นๆเนี่ยอาตมาว่า เริ่มวางได้แล้วล่ะ
ครับ
เออ
ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ
ใช่ใช่
อยู่บ้านจริงก็ว่างๆอยู่
ทีนี้พอว่างปุ๊บเนี่ยเราอยู่เดียวเลย
ครับ
มันก็มีสองที่เอาเอาเอาที่ในที่หนึ่ง เดี๋ยว ที่ที่พระอาจารย์จะไปอยู่ในอีกที่หนึ่ง จะจำพรรษาเนี่ย
จะไปอยู่จังหวัดอะไรครับ
นครสวรรค์ อำเภอไผ่สาลีน่าจะอยู่ใกล้ๆทางโน้นแหละ
อ๋อ อ๋อเขาเขาคงมาสะดวกนะครับ
เออ
ถ้าถ้ามี
อำเภอไผ่สาลี
อ๋ออำเภอไผ่สาลี
ไผ่สาลีมันจะเยื้องๆไปทาง บึงสามพันของเพชรบูรณ์
อ๋อ ครับ น่าจะพอขับรถมาได้
เชิญพร
ไม่พอไกล
มันก็ข้ามพิจิตรมา เนาะ
อ๋อ
ข้ามจังหวัดพิจิตรมา
ครับ เดี๋ยวให้หลานไปส่งสักทีแล้วรู้ทาง
เชิญพร
หลานก็มี
นั่นนั่นก็ที่หนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวขอรายชื่อวัด
เชิญพร ต้อง ให้เวลาเขามากๆเดี๋ยวพอมันชัดเจนขึ้นมาแล้วมันมัน มันดึงเราไว้เอง การปฏิบัติแบบเนี้ยมันเป็นสมาธิ
ครับ
อ พออยู่เป็นตอนนั้นแหละวันหลังไม่อยากออกแล้ว
ครับ
<laughs> อันอยู่ของมันเอง อ่ะขออนุโมทนา
ขอบคุณ อันอันที่จริงอยู่ที่บ้าน
อืม
ผมก็มีมีเวลาเป็นส่วนตัว
อ๋อ
อยู่ เหมือนกันครับ
เออ
กลับไปจะลองที่ ไม่ไม่ไม่นั่นเรื่องอื่นครับ
อืม
แต่ดีใจที่ที่ตรงนครสวรรค์นะครับใกล้ครับ
อืม